โอเคไปแล้วครับ
นะ
โอเคหนึ่งสองสาม
ได้ไหม
เป็นอุทาหรณ์ให้คนอื่นด้วยว่าสมัยนี้หมออยู่ในสถานที่ราชการหมดกล้องวงจรปิด20-30 ตัวมันก็ไม่กลัวนะครับ โอเคได้ โอเคหนึ่งสองสาม
ได้ไหม
นิดนึง
ครับวันนั้น มีโจรนะครับเดินเข้ามาในโรงเรียนเทศบาล3ท่าแดงนะครับเวลาประมาณ 9:40 นะครับเดินเข้ามานะครับฝั่งประตูทางเข้าฝั่งมาเตอร์นะครับแล้วเดินเข้ามานั่งอยู่ที่โต๊ะไม้นอนประมาณ10 นาทีได้ครับพอนี้พอรักสายตาคนนะครับแล้วก็ได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ของผมนะครับซึ่งจอดอยู่หน้าโรงยิมแล้วก็ขี่ออกไปนะครับออกไป อย่างรวดเร็วครับหน้าทางออกประตูฝั่งมาเตอร์นะครับแล้วก็ย้อนสอนไป ฝั่งที่ ฝั่งเบตาโครครับแล้วขี่รถ ไป คือ ลักษณะของโจร วันนั้นเดินมานะครับ ถือถุงมาด้วยถุงพลาสติกมา1 ใบถุงสีขาวผมว่าน่าจะตั้งใจเข้ามา ขโมยอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าไม่เจอรถมอเตอร์ไซค์น่าจะอย่างอื่นครับเพราะฉะนั้นฝากเตือน ไปยัง คนนะครับถ้าเจอเห็นรูปร่างลักษณะแบบนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับให้แจ้งข่าวมาด้วยครับ
ตอนที่โจรเข้ามาแล้วก็เดินสวนกัน
ครับใช่ครับเดินสวนมา
แต่ไม่คาดว่าเป็นโจร
ใช่ครับผมคิดว่าน่าจะเป็นผู้ปกครองนะครับเข้ามาติดต่อ
ถ้าเกิดพบเห็นแจ้งไปยังเบอร์อะไร
เบอร์ 082-282-1241 ครับ